เริ่มต้นเหมือนจะเป็นแค่การแซวกันระหว่างเพื่อน เมื่อต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเป็นภาพของโดม ปกรณ์ ลัม พร้อมข้อความคล้ายการแนะนำเรื่องการดื่มเบียร์ แต่จากนั้นเมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความเพื่อฝากไปถึงสสส ให้ช่วยพิจารณาเรื่องการละเมิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ห้ามใช้ดาราช่วยโฆษณาตามมา ประเด็นเรื่องของการใช้ศิลปินดาราเพื่อโฆษณาแฝงจึงถูกเปิดประเด็นขึ้น แม้หลังจากนั้นโดม ปกรณ์ ลัมจะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวยืนยันว่าเจ้าตัวไม่ได้รับรีวิวโฆษณาให้กับเครื่องดื่มยี่ห้อดังกล่าว เพราะไม่ได้รับเงินสักบาท ก่อนจะเปลี่ยนประเด็นให้เป็นแค่เรื่องของเพื่อนที่น่าจะเคลียร์กันได้ แต่ประเด็นนี้กลับยิ่งชัดเจนยิ่งขึ้น เมื่อต๊อด ปิติเพิ่มความกดดันด้วยการโพสต์ข้อความถึงโดมอีกครั้ง ตอบกลับประเด็นเรื่องความเป็นเพื่อนที่ต้องคำนึงถึงความเหมาะสม เรื่องกฎกติกาต้องมาก่อน พร้อมยังเตือนไม่ให้ถือสินค้าประเภทแอลกอฮอล์ของตนเองในลักษณะเดียวกันอีกด้วย จากนั้นต๊อด ปิติก็ยังได้แคปชั่นคอลัมน์ข่าวที่สสส เคยโชว์ผลงานการจัดการกับเคสที่คล้ายกันก่อนหน้านี้ขึ้น เฟซบุ๊ก พร้อมระบุข้อความในลักษณะท้าทายสสส ให้กล้าที่จะจัดการกับเคสของโดม ปกรณ์ ลัมบ้าง ขณะเดียวกันสถานการณ์ในโลกโซเชียลก็ทวีความระอุยิ่งขึ้น เมื่อบรรดาชาวเน็ตช่วยกันแคปภาพของดาราคนบันเทิง ที่ต่างก็เข้าข่ายโฆษณาแฝงเครื่องดื่มยี่ห้อเดียวกันนี้ แชร์ต่อๆกันจนส่งผลให้ประเด็นแอบทำโฆษณาแฝงของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อนี้ดูมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีก จากนั้นต๊อด ปิติก็ได้โพสต์ชี้แจงร่ายยาวถึงการทำธุรกิจอย่างมีจรรยาบรรณ ตักเตือนเรื่องการใช้ดาราพริตตี้หรือแม้แต่เน็ตไอดอลมาช่วยกระตุ้นยอดขายแบบไม่เหมาะสม ก่อนจะเหมือนถูกโต้กลับเมื่อในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพแคปชั่นของเหล่าดาราที่ก็ถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสินค้าในเครือของต๊อด ปิติออกมาบ้าง จนสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนทำให้ต๊อดต้องโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าเป็นสิ่งที่บริษัทของตัวเองเคยทำจริง แต่เป็นเรื่องที่ได้แสดงความรับผิดชอบไปแล้ว สุดท้ายทางด้านบุคคลซึ่งเป็นต้นเรื่องในครั้งนี้อย่างโดม ปกรณ์ ลัมก็ได้มีการโพสต์แสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยการขอลบภาพของเจ้าตัวที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดออกจาก อินสตาแกรม เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในฐานะที่เป็นบุคคลสาธารณะค่ะ